แตนแตนแตนแต่แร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 น สุภาษิตเก่าๆเอายังไง ไหนรองเท้าล่ะ <laughs> สวัสดีครับเพื่อนๆทาง YouTube ทาง Facebook เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปดูการทำ อะไร นี่ไหแล้วมีอะไร ไปทำ หน่อไม้ดองแบบโบราณบ่ หลักสูตรมันทำยังไงทำแบบมั่วซั่ว ต้องแช่น้ำไว้ก่อน2 คืนนี่เนี่ย หน่อไม้ป่า ได้มาจากไหน ขโมยคนอื่นไหมไม่ อยู่ที่สวนทางทิศตะวันตกสวนนิดเดียวสามกอเอาไว้อนุรักษ์ ของโบราณเอาไว้ เราก็มาใส่ไหแช่น้ำไว้แล้วนี่ล้างน้ำตั้ง3น้ำ นะฮะ แล้วเคยทำไหมล่ะเคย ทำงวดก่อนอร่อยมากเลยไอ้ยะต้มใส่ปลาใส่นู่นใส่เนื้อไก่โอ้สุดยอดเลย ก็เลย ทำอีกอันนี้เป็นหน่อไม้ป่าสดๆนะนี่ เอาแค่นี้แหละไม่ต้องไปทำเยอะทำเอาไว้รับประทานเองกินเพื่อความอยู่รอด อย่ากินเพื่ออยู่ โอ้จงอยู่เพื่อกิน <laughs> แต่อย่ากินเพื่ออยู่ อยู่เพื่อกิน อยากกินเพื่ออยู่อย่าอยู่เพื่อกิน ยังไงนะจำไม่ได้ <laughs> สุภาษิตเก่าๆแล้วทำยังไงต่อ น้ำน้อยไป นี่น้ำฝน ตักใส่นิดนี้ นี่ ใส่อีกนิดหนึ่งดิ น้ำฝนนะ ฝนมาช้าไปปีนี้อู้แย่มากเลยนะ ข้าวก็ จะได้เกี่ยวหรือเปล่าล่ะปีนี้ไม่รู้แล้วแต่กรรมกรรมใครกรรมมัน กรรมเก่าไม่มีใครลบล้างเจ้าได้กรรมปัจจุบันเท่านั้นที่จะช่วยเจ้าเอง เอานะใส่น้ำขนาดนี้เลย ยังไงต่อไป ต่อไปก็เดินไปเลยฮะ ไปเอาเกลือนี่เกลือ จกเลย ใส่ประมาณ1 กรัมนะ กรัมนี้แหละ ใส่ประมาณ1 กรัม กรัมใหญ่ด้วย กรัมใหญ่คนๆเคล้าๆมันเข้ากัน ทำเอาไว้รับประทานเอง ทำงวดก่อนมันอร่อยก็เลยติดใจฮะ กำขี้ดีกว่าตำตด <laughs> ฆ่าวัวฆ่าควาย อย่าเสียดายน้ำพริกสุภาษิตเก่าๆนะ ยังไงล้างน้ำหน่อย ล้างเสร็จแล้วก็ไปจุ่มดูความเค็ม มาชิมดูดิ ประมาณนี้แหละ ความเค็มเห็นไหม ความเค็มเสร็จสับเรียบร้อยแล้ว ใส่นี่เลยฮะปิดเอาไว้ สัก2 ถุงไหนยาง ยางจ๋าอยู่ไหนจ๊ะ อีกมือหนึ่ง ถ่ายคลิปอีกมือหนึ่ง จับยาง ใส่ได้ไหมล่ะ ลองดู แน่ <laughs> นี่ แค่นี้ก็เรียบร้อย นั่นคือ หน่อไม้ดองของข้าแตนแตนแตนขอบคุณท่านผู้มีเกียรติที่ติดตามนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับแต่แรแรแร ฆ่าวัวฆ่าควายอย่าเสียดายน้ำพริก